ไม่ลูกน้องก็รักหนู
อะแล้วพี่ตุ๊กกลับยังไง
นั่งรถตู้ไป
รถตู้ครับ
เบาๆลูกเบาๆ
จากอนุสาวรีย์เหรอ
ครับ
มาคนเดียว
มามาคนเดียวครับ
อืม
แล้วย่าย่าอยากมาดูหลานชายไม่มา
ชายไปทำอะไรมาเดิน
ย่าย่าไปงานบวชครับ
แหม
ใครใครดึงคานหนูพี่ป้าฝนแน่เลยดึงซะแดงแจ๋เลย
หนูค่อยๆน้องลูกหนูไปดึงนิ้วมือน้องไอ้หมานี่หนูเอา
เบาๆลูกเบาๆเบาๆ
มันกุมใหญ่เลยมันกุมใหญ่เลย
เดี๋ยวน้องร้องไห้เดี๋ยวน้องร้องไห้เดี๋ยวพี่เขามาตีน้อง
ดูดูดูเขาอยากให้น้องจับนิ้วเขาเอาเอานิ้วไปสอด
เธอ เธอมันเอานิ้วมันไปให้น้องจับ
พี่ฝนเขาเขาจับน้องแรงอ่ะเห็นไหมเป็นรอยเลยเห็นไหมเดี๋ยวน้องร้องไห้เบา
มันมันแกะแกะนิ้วน้องมันใหญ่นะแล้วมันเอามือนิ้วมันดันออกไปให้
จับน้องเบาๆจับน้องเบาๆเดี๋ยวน้องร้อง
ให้ให้น้องมันจับนิ้วมัน
เดี๋ยวพี่เขามาตี
เขาเขาเขาจะให้น้องเขาจับนิ้ว
นี่ต้องทำอย่างนี้อะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้น้องน้องทำแบบนี้แต่น้องจะจับ
เกาะนิ้วเขาไง
น้อง
นี่เห็นเปล่าต้องท้ายนิดเดียว
น้อง
หนูต้องทำแบบนี้โอ้โห
เบาๆลูกเบาๆโอ้
อ๋อ
หอมนิ้ว
หอม
ย
ยายหนังไปแล้ว
เอ๊ะตื่นเอ๊ะหนูต้องทำอย่างนี้ทำแบบแม่อ่ะนิ้วเดียวนิ้วเดียวน้องจะจับ
เนี่ยระวังนะนี่ท่าเนี้ย เวลาน้องนอนหลับอยู่มันจะไปแย่ไปแกล้งเล่นกับน้องหอมน้องเนี่ย
น้องอย่าร้องไห้เนี่ย
โอ้หนูหนูต้องทำน้องเบาๆสิทำมันแรงๆน้องต้องจับน้องเบาๆ
น้องจะร้องไห้สิ ไอ้แสบ
พี่ฝนก็ว่าอุ้มอุ้มมันไปดิ
ฮะ
เขาจะจับไงเขาอยากจับ
มันก็อยากจับน้องอะเนาะ
เขาจับแรงเขาจับไม่เป็น
มาแล้วเนาะ
มันยอมปล่อยได้ที่ไหนล่ะน่ะ
เบาๆลูกเบาๆอย่าดูกดซะแน่นเลยลูก
เบาๆน้องลูกมือน้องมันเล็ก
จับเบาๆจับอย่างนี้จับอย่างนี้ อุ้ยยุงกัดเหรอลูกหนูไปยุงยุงที่ไหนกัดมา
อืม
เจ็บไหม ป้าฝนดึงคางหรือว่าโดนยุงกัดเนี่ย อืม
อ่า
ไหน
อย่าอย่าไปอย่าไปจิ้มหน้าน้องเดี๋ยวน้องร้องไห้
หอมนะ
อืมหอมหอมน้องหอมไม่ได้หอมเล็กพี่เขาบอกอย่าเพิ่งหอมน้องยังไม่ล้างหน้า
น้องยังเล็กอยู่ลูกหอม ยังไม่ล้างเลยออกมาจากท้องแม่
เดี๋ยวน้องล้างหน้าก่อนนะ
น้องมันก็หาวหาวอย่างเดียวเลยน้อง
ป้ามันดึงคางแสดงเก่า
น้องล้างหน้าดิ
อุ้ยนี่พี่ฝนเขาบีบแน่นมากเลยนี่ถึงเปล่า
เขาอยากให้น้องจับมือ
ค่อย
ใช่เขา
เขาไง
ๆค่อยๆลูกน้องยังเล็กอยู่น้องยังเล็กอยู่จับเบาๆแบบป้าอย่างนี้เอ้ยแต่แต่ธรรมดาอย่างนี้แต่แต่
ทำไม่เป็น เออ
เขากลับเมื่อไหร่อ่ะ
แต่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 
วันพุธนั่นแหละ
พุธเหรอ
น้อง
น้องต้องจับน้องเบาๆ
อาทิตย์
อีกสองวัน
อาทิตย์จันทร์